สวัสดีแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับ ฟุตบอลค่ำคืนวันพุธที่สาม ธันวาคมนะครับ ก็ยังมีศึกลูกหนังให้ลุ้นกันอยู่หลายรายการด้วยกันนะครับ ตัวเดียวโดดๆที่ผมคัดมาฝากนะครับ เป็นศึกพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับ ไปที่คู่ของเบอร์ลี่นะครับ พบกับ คริสตัลพาเลซนะครับ เบอร์ลี่เองตอนนี้เล่นมา สิบสาม นัดนะครับ มีอยู่ สิบ แต้มด้วยกันนะครับ โดยเป็นการชนะ สาม เสมอ หนึ่ง และก็แพ้ เก้า ขณะที่ทางด้านคริสตัลพาเลซเองเล่นมา สิบสาม นัดเหมือนกันนะครับ เป็นการชนะ ห้า เสมอ ห้า และก็แพ้ สาม มีอยู่ ยี่สิบ แต้มด้วยกันนะครับ ซึ่งเกมเนี้ย เบอร์ลี่เองต้องสู้เต็มที่นะครับ เพราะเบอร์ลี่เนี่ย ก็กำลัง หนีตายนะครับ ห้านัดหลังสุดของเบอร์ลี่นะครับ เป็นการที่ชนะ หนึ่ง และก็แพ้ สี่ โดยเกมล่าสุดของทางด้านเบอร์ลี่นะครับ เป็นเกมที่บุกไปแพ้เบรนท์ฟอร์ด หนึ่งประตูต่อสาม ขณะที่ทางด้านของ คริสตัลพาเลซเองเนี่ย ก็ห้านัดหลังสุดนะครับ เป็นการชนะ สอง เสมอ หนึ่ง และก็แพ้ สอง เกมล่าสุดของคริสตัลพาเลซนะครับ เป็นเกมที่เล่นในถิ่นแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หนึ่งประตูต่อสอง เกมนี้เบอร์ลี่สู้เต็มที่แน่นอนครับ และก็ตามโจทย์เนี่ยพาเลซต้องยิงเม็ดหนึ่ง เฮเบาๆครับ ถ้ายิงสองเม็ดถึงจะเฮเต็มผมดูว่าสูงไม่หน่อย เพราะว่าเบอร์ลี่เองในถิ่นเนี่ยไม่หมูครับ เกมนี้มีลุ้นยันเสมอ คู่นี้ผมเชียร์ไปที่เบอร์ลี่ครับ